สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็พบผมเหมือนเดิมครับโจเกมมิ่งนะครับวันนี้ผมก็ จะมาแนะนำ gem ที่ฟาร์มที่หนึ่งนะครับแล้วก็ แชร์ประสบการณ์การ ล่า item เพื่อไปเอาแร่ปริศนาด้วยนะครับก็ ผมเนี่ยได้ล่าแร่ปริศนานะครับจากที่ต่างๆที่ผมไปมานะก็ไปมาหลายที่ฮะก็คือ วนไปวนมาทุกที่ที่อยากจะไปเนาะเพื่อไม่ให้เบื่อนะครับแล้วก็ สุ่มเซิร์ฟเวอร์อะไรไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งผม เอาตัว วูซานะครับแฟนผมเอาวูซาไปฟาร์มไอโกไอฟินมาได้นะครับ ทีเนี้ยผมก็เลยเอามาเปิดนะครับพอเปิดปกติมันก็ได้3อันเนาะ ได้ไอ ร่มแดงแล้วก็อะไรสักอย่างนะอีก2อันใช่ไหมที่เป็นแร่ แล้วอยู่ดีมันก็ตึ้งขึ้นมาเป็นตัวเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าเป็นพิฆาตหรือเปล่านะตอนแรกนะเปิดเช็คดูเอ้า ไอ้ฮากูได้พิฆาตแล้วว่ะ ครับก็ดีใจอยู่หน่อยนะครับที่ได้พิฆาตมาแล้ว1อันนะครับก็เดี๋ยว ยังไม่ได้ทำการใส่นะครับตอนนี้ผมลองใส่ เซตนี้อยู่นะครับก็เป็น เงาเงาแล้วก็โทสะโทสะนะครับก็ผลเซตมันประมาณนี้นะครับถ้าผมเอา ตัวพิฆาตไปใส่เนี่ยผมต้องรอใส่พิฆาตทั้ง2อันแทนเงานะครับก็เลยโอเค เดี๋ยวรอไปก่อนแล้วกันนะเผื่อมีโอกาสได้อีกนะครับแล้วก็ตอนนี้ gem ผมนะครับที่ทำขึ้นมาเพิ่มนะครับ นอกจากที่ว่าเคยคุยเพื่อนๆไปแล้วนะครับเรื่องมาถึงเรื่องการล้มเนาะตัวนั้นนะครับแล้วก็ผมทำPVE แม่นกับ PVE คิขึ้นมานะครับก็ เนื่องจากมอนบางที่นะครับโดยเฉพาะที่แบบว่า สูงๆเนี่ยครับเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะมันขึ้นมิสสีขาวนะครับซึ่ง ผมค่อนข้างแบบว่า เซนซิทีฟแบบคำว่ามิสสีขาวมากเลยนะครับผมไม่ชอบให้มันมิสเลยนะครับ ผมก็เลยมาทำนะครับทำ gem แล้วก็ลองดูนะครับ เรื่องของความแม่นยำนะครับอันนี้บวกแม่นยำ89นะ ตัวนี้ก็โอเคเลยนะครับสำหรับแล้วก็ผมใส่รีลับไปไว้ตีหลังด้วยนะก็โอเคนะครับแล้วก็ ไม่ขึ้นมิดอีกเลยนะครับสำหรับตีที่นี่นะครับที่โทรนะครับส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็เป็นแม่นเหมือนกันฮะแต่ผมเปลี่ยนจาก เจ้าตัวของ ตีหลังเนี่ยเป็นใส่ชั่วร้ายแทนนะครับก็บวกแม่นยำก็พอกันนะ86นะครับกับ89นะครับแต่ผมใช้ตัวนี้อยู่นะครับก็ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าผมตีมิดไม่มิดจริงไหมนะครับ มา เพื่อนสังเกตดูนะครับว่ามิดไหมนะครับ ก็ไม่มีมิสเลยนะครับก็ทำให้เราตี เร็วขึ้นด้วยนะครับในความคิดของผมนะครับเพราะว่ามันตีโดนทุกดอกนะครับ จากเดิมที่มิดนะครับก็ตีช้ากว่านี้หน่อยนะ แล้วก็ปรับให้มีตีหลังด้วยนะครับเพราะว่ามันพวกนี้ค่อนข้างเคลื่อนที่ช้านะครับเราสามารถไปตีข้างหลังมาได้นะครับ แล้วก็ไม่มิดด้วยฮะ ก็โอเคเลยฮะกับการที่ ตีโดนทุกดอกฮะ เน้นๆเนื้อฮะ ก็ไวกว่าปกติอยู่นะ ไม่ใช่ไวกว่าปกติสิก็ไวกว่าตอนที่ผมไม่ได้ใส่ GEM เม่นนะครับ ไม่ได้ใส่เอลคาไม่ได้ใส่ไวเปอร์เพิ่มเข้าไปนะครับ แต่ว่าที่อื่นผมก็ใช้ GEM อีกแบบหนึ่งนะครับก็ไม่เหมือนกันนะครับก็ แล้วแต่สถานการณ์นะเพื่อนๆนะ โอเค ไม่มีมิดเลยนะเพื่อนๆนะ ค่อนข้างพอใจเลยครับก็ไม่มีมิส สำหรับที่อื่นก็ค่อยว่ากันนะครับถ้าจะไปที่ไหนนะครับตอนนี้ผมมีเป้าหมายก็ นอกจากที่นี่แล้วก็มี ในส่วนของป่าแอดหาสร้อยนะครับ แล้วก็ หลุมศพหาเข็มขัดนะครับแล้วก็ อีกที่หนึ่งนะครับที่ยังไม่เคยไปนะครับก็คือที่ เจ้า ที่ราบสูงที่ใหม่อ่ะที่หุ่นยนต์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองไปดูนะครับกำลังศึกษามันอยู่นะครับตอนนี้ก็ได้มองเห็นมาคร่าวๆแล้วบ้างครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ผมจะให้ดูอะไรแล้ววะ ผมจะให้ดูอะไรแล้ววะเนี่ย อ๋อที่ฟาร์มโชว์ อ่ะตอนนี้นะครับก็พลังโจมตีพลังป้องกันเราถึงนะครับส่วนอีกที่หนึ่งนะครับที่เรียงมาจากมากไปหาน้อยเนาะ ที่ผมพูดถึงว่าอยากจะไปทำนะครับคือที่นี่นะฮะก็AP เนี่ยเขาได้เรียน310นะครับผมก็ผัด AP ไว้1นะผมเป็น309นะครับ ส่วน DP พอดีเป๊ะนะครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับเดี๋ยว ขยะเนี่ย 25,000 นะครับก็มีลุ้นพวกเศษไฟเศษอะไรแล้วก็มีลุ้น artifact ด้วยนะครับซึ่ง artifact พวกเนี้ยผมเคยได้แล้วสมัยตอนที่อยู่ที่แหล่งกบดานนะครับก็เคยได้มาแล้วนะ ก็ชั่วโมงนั้นกลายเป็นว่าได้ชั่วโมงละ 10,000 M เลยนะ ดวงล้วนๆครับ ไม่มีอะไรหรอกดวงล้วนๆครับเกมเนี้ย ตอนแรกเนี่ย เรื่องอื่นเนี่ยผมโอเคนะ ยกเว้นเรื่องตีบวกเรื่องเดียวผมไม่ ค่อยโชคดีนะครับ เพื่อนๆคิดดูดิผมตีรองเท้าอาโทครับ60 ครั้งอ่ะที่เฟลไปอ่ะ แค่จะขึ้น2ขีดอ่ะ60 ครั้งอ่ะ เกิน แต่ผมก็มีโชคดีนิดหน่อยนะครับ มีโชคมีลาภนิดหน่อยนะครับกับการ drop ของอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็มักจะ drop ของ rare ได้นะครับ เมื่อไหร่ที่เอาตังไปลงทุนอะไรแบบนี้ มันเหมือนกับว่าผมจะมีทุกขลาภตลอดนะครับ สมมุติว่าเหตุการณ์หนึ่งแล้วกันนะครับผม ช่วงนั้นเล่นใหม่ๆนะครับ ไปฟาร์มสักที่หนึ่งนี่แหละ เสร็จแล้วผมลืมดูน้ำหนักครับเพื่อนๆน้ำหนักเกินทำให้ผมเนี่ยออกจากวงล้อมไม่ได้นะครับผมตายเกมแตก เกมก็ ตอนนั้นถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นทำลายล้างอำมหิตนะครับก็ราคาประมาณ900กว่า M นะครับ ก็เซ็งๆเสียไป900กว่า M นะครับแต่กลับกลายเป็นว่า ผมได้สิ่งที่ตอบกลับมาเนี่ย เป็นหมื่น M เลยนะครับก็โอเคฮะ เขาเรียกว่าอะไรทุกขลาภปะ ประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผม เขาเรียกอะไร เวลาผมแบบ ดวงตกรู้ว่าตัวไม่ดีเนี่ยผมก็จะมีคิดในใจอยู่ตลอดเวลานะครับว่า มันจะต้องมีอะไรเข้ามาใน ตัวนี้นะครับมาแทนที่นะครับสิ่งที่เราสูญเสียไปนะครับ ก็มักจะมีตลอดครับ ก็ ในเรื่องของอัญมณีตอนนี้ผมก็ เก็บตังค์ทำครบ คิดว่าทำโอเคแล้วล่ะครับไม่น่าจะขาดอะไรมากมายแล้วนะครับ gem สำหรับฟาร์มมอน gem PVP gem ต่างๆนะครับที่ผม ฟาร์มเงินแล้วก็ซื้อเอาเนาะ ก็ต้องขอบคุณในไกฟินนะครับเพราะว่าตอนอยู่ไกฟินเนี่ย ผมตบประดับเนี่ยชั่วโมงหนึ่งประมาณ 4-5 อันเลยนะ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นปกติไหมแต่ว่าผมปกตินะครับชั่วโมง 4-5 อันครับ ก็ทำให้ผมมีเงินซื้อ gem นะครับ หนูกระเป๋า gem หน่อย นะครับก็มีเงินซื้อ gem มีเงินทำนู่นทำนี่นะครับทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นครับ สำหรับเจ้าตัว gem เนี่ยมันค่อนข้างสำคัญมากเลยนะครับ แล้วก็ตัว Artifact ด้วยนะครับที่ค่อนข้างสำคัญมากเลยนะครับ คือ AP เท่ากันนะครับแต่ว่า พอเปลี่ยน gem นะครับแล้วก็ เปลี่ยน Artifact นะครับมันก็ มีผลอย่างมากนะครับ จากตอนแรกๆที่ผมแบบตีช้าตีมอนช้าเงี้ย ไม่ต้องยกตัวอย่างที่ไหนนะครับยกตัวอย่างที่ไกฟินก็พอนะครับก็ ตีแค่ไม่จบ combo ก็ตายแล้วนะครับถ้าปัจจุบันถ้าไปนะครับสำหรับ warrior นะ แต่อาชีพอื่นที่ผมไม่ถนัดนะครับอย่างเช่นวูซาเวลา แฟนผมไปเล่นน่ะก็โอเค เห็นเขาฟาร์มก็ฟาร์มได้อยู่แหละนะครับแต่ว่าไม่เร็วเหมือนที่ผมฟาร์ม ตัวอาชีพที่ถนัดนะครับ ตัว Warrior เองมันก็มี เขาเรียกอะไร สำหรับPVE นะครับมันก็ PVP ด้วยแหละนะครับมันก็มีท่าหนึ่งที่ เป็นท่าความโกรธพูดดำนะครับที่ ต่อให้อ่านคำอธิบายแล้วนะครับก็ไม่สามารถกดถูกได้นะงงไหม อ่ะผมให้ดูง่ายๆเลยนะครับ ท่าพูดดำนะครับ อ่ะ เอาไม่ขึ้นมาอีก นะครับ โอเคนะครับเหมือนกับท่านี้นะครับก็บอกว่า ขณะกดลงคลิกซ้ายนะครับให้คลิกขวาเพิ่มนะครับทำยังไงก็ทำไม่ได้สักทีนะครับค่านี้ก็ มักจะเรียกกันว่าลิงก์คลิกนะครับ แต่จนเนี้ยผมมีสูตรในการทำได้แล้วนะครับคือผมไม่ได้ทำตามที่เขาบอกนะครับผมทำในแบบของผมนะครับเพื่อนๆก็ไปฝึกดูเอานะครับ สำหรับ combo Warrior ที่ผม ลงไปนะครับแล้วก็ พอดีมีคน สะกิดผมนิดหน่อยนะครับว่าไม่ต้องไปทำ combo สอนคนอื่นหรอกเนาะ สำหรับผู้เล่นใหม่ถ้าเขาขอก็ค่อยให้เขาไปแล้วกันนะครับเพราะว่าผู้เล่นเก่าเนี่ยแน่นอนว่าน่าจะกดเป็นกันอยู่แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าผู้เล่นใหม่ใน Black Desert ตอนนี้นะครับมีฮะแต่ว่า ส่วนมากก็จะ มีกิลมี supporter คอยตอบคำถามอยู่แล้วนะครับ สำหรับผมตัวผมเองนั้นนะครับถ้าถามมาถ้าผมทราบผมก็จะตอบนะครับด้วยประสบการณ์ การเล่นเมื่อเลิกไปประมาณ 3-4 ปีนะครับแล้วกลับมาเล่นใหม่นะครับก็ ทุกอย่างมันอัปเดตนะครับ อัปเดตนะครับแล้วก็ผมทำของขึ้นมาเยอะมากนะครับ ก็ทำจาก gear score 69 69เท่าไหร่นี่แหละ นะครับมาเป็นตอนนี้ก็730แล้วนะครับ คูทุมนะครับ แล้วก็กำลังทำดูเวอร์ต่อนะครับ ไว้เล่น PVP นะครับเพราะว่า กิลที่ผมอยู่ตอนนี้มีการ war นะครับก็เลยโอเคต้องทำไว้แล้วก็ฝึกไว้เล่นนะครับ ของในตัวผมนะครับก็ แทบไม่ใช่เป็นของ ที่สามารถขายได้หรือว่าซื้อได้เลยนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นะ อย่างเช่นนะครับบวก 100% มานะครับคูทุมก็ตีบวก 100% มานะครับ ดันเดเลียนก็ตีบวก 100% มานะครับก็คือแลกมาจากของ season นะครับแม้แต่รองเท้าเองที่ผมไปหาไฟเนี่ยผมก็ตีบวก 100% มาแล้วก็มาหาไฟ up นะครับอะไรประมาณนี้นะครับของในตัวนะครับมีขายได้น้อย2อันนี้ก็เป็น quest อันนึงแล้วก็อีกอันนึงเป็นซื้อมานะครับอันนี้ก็ quest อันนึงอีกอันนึงซื้อมานะ artifact ก็ drop มาอันนึงนะครับซื้อมาอันนึงนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ผ่านต่อฮะ หมอมอยไป14นาทีแล้วอย่างรวดเร็วเลย สำหรับเรื่อง gem แม้แต่หรือว่าแม้แต่เรื่อง add-on นะมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับมันแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ เราชอบนะครับว่าเราโอเคตรงไหนนะครับเราขาดอะไรนะครับ เหมือนตัวอาชีพ Warrior เองเนี่ยครับที่ผมพอ เล่นมันมาเนี่ยที่ผมรู้ว่ามันขาดก็คือเนี่ยฮะ เรื่องของความแม่นยำนะครับก็พยายามใส่แม่นเพิ่มไปนะครับ ยิ่ง PVP ก็ต้องยิ่งใส่แม่นเพิ่มไปทั้งต้องใส่ทั้งเอลคาและต้องใส่ทั้ง ไวเปอร์นะครับ เพื่อให้มันตีให้โดนครับ skill มันแรงอยู่แล้วนะครับจะมันตีไม่โดนฮะ ผมอยากให้ เขาลบเขาบัฟตัวหลบจังนะครับเพราะว่า อาชีพสายหลบเนี่ย มัน โกงอะนะครับ ผมไปเล่นกับเพื่อนคนหนึ่งนะครับ เล่นอาชีพหลันนะหลันหลบนะ โอ้ยผมตีแทบไม่โดนเลยนะครับแต่ตอนนั้นผมยังมีเกมอะไรไม่ครบด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้คิดว่าถ้ากลับไปเล่นด้วยกันใหม่ก็น่าจะตีโดนแล้วนะครับ เพราะว่า ทำเจมใหม่แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ ทำเจมใหม่แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ ใส่เจม ผิด พูดดำจะมาในตอนนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึง ขออภัยในความตะกุกตะกักนะครับก็อย่างเช่นตัวนี้ใช่ไหมก็ใส่เอลคา2อันแล้วก็ไวเปอร์2อันนะครับแล้วก็ ใส่เรื่องของเกาะนะครับใส่หุ่มนะครับแล้วก็ เกราะนะครับ สีเลือดเกราะนะครับก็พลังแม่นยำเนี่ยบอกว่า89นะครับพอที่ผมใส่ อยู่ตอนนี้เลยนะครับที่ว่าเป็นแม่นและตีหลังนะครับก็89นะครับก็น่าจะตีโดนมากขึ้นนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อาหารคอนนะครับ อาหารคอนที่ว่าตีคนก็ตัวนี้เนาะรสเยี่ยมเนาะมันก็เพิ่มแม่นยำด้วยนะครับก็โอเค แล้วก็ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณ การกดไลค์กดติดตามนะครับกด comment นะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะ ไม่ได้ชอบผมนะครับแต่คุณมาดูช่องผมมา กดไลค์กดนู่นนี่นั่นให้นะครับกด dislike ให้อะไรก็แล้วแต่นะครับก็ผมก็เป็นปลื้มนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่เป็น FC ผมนะ ที่คอยติดตามผมครับไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไหนก็จะพยายามไปก่อกวนนะครับ ก็ ถ้าเจอกันก็ใส่กันแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากนะครับ แพ้ก็แพ้แพ้ก็เกิดบ่อแล้วกลับมาสู้กันใหม่นะครับ หรือถ้าอยากเล่นกันจริงๆก็อ่ะ ไปสนามดวลไหมล่ะใช่ป่ะ ได้หมดฮะ แต่ไม่ใช่เล่นแบบว่านี่นะ แบบเขาเรียกอะไร หมารอบกัดอ่ะ แบบไม่แฟร์เล่นแบบไงวะ เล่นแบบ เหมือนวิธีการของผู้หญิงอ่ะ เพื่อนๆเคยดูไอ้นี่ป่ะ ซีรีส์นะครับ พวก เกี่ยวกับ นักรบนะครับแล้วก็เกี่ยวกับลูกผู้ชายลูกผู้หญิงนะครับ แน่นอนครับผู้ชายก็สู้กันนะครับสู้กันด้วยเกียรติยศและ สู้กันซึ่งหน้านะครับส่วนพวกผู้หญิงเนี่ยนะครับก็อาวุธผู้หญิงก็จะเป็น ยาพิษนะครับเป็นอะไรที่มันออก ความเป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็ตุ๊ดๆนะครับ ผมไม่ได้บูลลี่ เพศสภาพนะครับเพราะว่า ผมเองก็มี คนสนิทเป็น LGBTQ เนี่ยเยอะนะครับแต่ว่าผมสื่อให้เห็นนะครับว่า สื่อให้นึกภาพออกนะครับว่าบุคคลพวกนี้เป็นอย่างไรนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้นะครับ เกมแม่น ครับเรื่องความสำคัญของแม่นนะครับสำหรับ Warrior นะครับแล้วก็ ให้เพื่อนๆลอง หาที่ฟาร์มมอนที่มอนมันเกิดเยอะๆนะครับเพื่อที่จะได้เจ้าตัวแร่ปริศนาเยอะๆนะครับ ลุ้นพิฆาตนะครับก่อนหน้านี้ผมได้มาก่อนจะได้พิฆาตเนี่ยนะครับก็ได้ อัญมณีมาทำทรยศขายนะครับก็โอเคอยู่ครับกำไรหลายพันเอ็มอยู่นะครับ จากที่เคยลงคลิปไปนะครับ โอเค วันนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆ ผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ มีอะไรก็ comment บอกกันได้นะครับไม่พอใจอะไรยังไงก็บอกกันได้นะเพื่อนๆนะ ก็ เราเล่นเกมเดียวกันนะครับ เล่นแล้วจบในเกมนะครับก็พยายาม ทำให้ได้นะครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่างตัวผู้ใหญ่กันหมดแล้วเนาะ สุดท้ายฮะสุดท้ายจริงๆละนะครับ ก็ อยากฝากถึง ผู้ที่คุกคามคนอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ที่ใดนะครับ การที่คนไปคุกคามคนอื่นนะครับมันไม่มีใครชอบอะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกมเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ หยุดได้ก็ขอให้หยุดนะครับเพราะว่า สักวันหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นคุณนะครับที่โดนครับ Karma is a bitch นะครับหวังว่าคุณคงเข้าใจที่ผมพูดถึงนะครับโอเค